สวัสดีชาวราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ดวงชะตาของชาวธนูในเดือนตุลาคม เป็นการทำนายโดยภาพรวมเกี่ยวกับการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง รับสิ่งดีๆไปเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต รับคำเตือนไว้แก้ไขป้องกันเพื่อความไม่ประมาท การงาน มีดวงฟลุกฟลุกเฮงเฮงเทวดาคุ้ม ได้อะไรตามวาระบุญที่ส่งผล ไม่มีบุญก็ไม่ได้ เช่น ได้งานที่ดีแบบไม่คาดฝัน มีความเป็นอัจฉริยะในทุกๆด้าน สามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ งานที่ต้องใช้สติปัญญาพลิกแพลงค่อนข้างสูง หรืองานที่ต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆ บางท่านเป็นคนมีเซนส์แรง มีสัมผัสที่หก สามารถเรียนรู้โหราศาสตร์ มีชื่อเสียงโด่งดังได้ รวมทั้งเหมาะกับงานที่ต้องติดต่อประสานงาน การค้าขาย เป็นคนมองการไกล มีความรวดเร็วฉับไว และงานที่มีความเสี่ยง และการแข่งขันค่อนข้างสูง เช่นนักกีฬามืออาชีพ แพทย์ พยาบาล ธุรกิจนำเข้าส่งออกที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศ การโรงแรม การท่องเที่ยวต่างๆ การเงิน ระวังการสูญเสียเงิน เสียรู้เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจในรูปแบบต่างๆ เป็นนักลงทุน รักการหมุนเงินในการทำธุรกิจที่ท้าทายและเสี่ยง ต้องการประสบความสำเร็จ มีโอกาสลงทุนแบบกล้าได้กล้าเสีย เนื่องจากใช้เงินค่อนข้างเก่ง ควรเก็บเงินโดยการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สินจะทำให้เก็บเงินอยู่ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรืออีกความหมายหนึ่งอาจมีคนมาช่วยเหลือท่านเกี่ยวกับเรื่องเงินก็อาจเกิดขึ้นได้ ดวงความรัก คนโสดในช่วงนี้วัยรุ่นจะมีเสน่ห์ มีความรักแบบเงียบๆไม่ค่อยแสดงออก อดทนใช้เวลาพิสูจน์รักแท้ได้ หากเจอคนที่ใช่จะทุ่มเทซื่อสัตย์มั่นคง ใช้ชีวิตอยู่ด้วยจนแก่เฒ่า คนมีคู่มีโชคเรื่องคู่ครอง จะได้คู่ที่ดี มีเกณฑ์คลอดบุตร การคลอดก่อนกำหนด ผ่าตัด หรือการทำกิฟต์ เรื่องสุขภาพ ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับช่องปากและระบบทางเดินหายใจ หลอดเลือด ระบบย่อยอาหาร โรคเครียด สายตา และอาการปวดหลัง สาเหตุมาจากการทำงานหนักและพักผ่อนไม่เพียงพอ นอกจากนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน ให้ระมัดระวังการใช้ยวดยานพาหนะ ขอให้ชาวธนูมีการงานที่มั่นคง การเงินมั่งคั่ง ความรักราบรื่น สุขภาพแข็งแรง ตลอดเดือนตุลาคม ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ